สวัสดีครับ ผมเอกนะครับจากร้าน ACW Car Protection Center นะครับอยู่แบริ่ง 31/1 นะครับร้านเราวันนี้ก็ช่วงปลายเดือนตุลานะครับเราก็จะมีงานอัปเดตกันนะครับก็คือมีเคลือบเซรามิกของลูกค้า 2 คันนะครับคันแรกคือเป็น Mazda CX30 นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น Mazda3 นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันว่างานร้านเราเป็นยังไงบ้างนะครับมาติดตามกันครับ มาชมงานคันแรกกันนะครับ คันนี้นะครับ Mazda CX30 สีแดงนะครับ คุณลูกค้านะครับเลือกแพ็กเกจรับประกัน 1 ปีนะครับ มีสวิตทุก 6 เดือนนะครับ น้ำยาที่ใช้เป็นแบรนด์ของ IGL Coating นะครับ เป็นรุ่น Eco Coat EZ Graphene ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงน้ำยานะครับ เรามีการขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบนะครับ เพื่อให้รถเกิดความเงางามนะครับ โดยใช้น้ำยาขัดเฟส2จากเยอรมันนะครับ แล้วก็เรามีการขัดโดยคุมชั้นแลกเกอร์นะครับ ให้เสียน้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้รถคุณลูกค้าเนี่ยเกิดความเงาสูงสุด โดยที่เสียชั้นแลกเกอร์ให้น้อยที่สุดนะครับ รถก็จะมีฉ่ำแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ นอกจากเราจะเคลือบเซรามิกที่ผิวรถให้ได้ความเงาฉ่ำแบบนี้แล้วนะครับ ร้านเรานะครับจะมีการใช้น้ำยาในทุกชิ้นส่วนนะครับ แยกชิ้นกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะครับพลาสติกห้องเครื่องนะครับ ขอบพลาสติกซุ้มล้อนะครับ ยางนะครับล้อแม็กนะครับ แล้วก็เคลือบกระจกนะครับ แล้วก็เคลือบเบาะหนังภายในนะครับ คอนโซล แผงข้างประตูนะครับ คือเรามีการแยกใช้น้ำยาทุกชิ้นนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ คุณลูกค้าที่ทำกับเรานะครับ ก็จะได้รถใหม่แบบนี้กลับไปทุกครั้งนะครับ ทุกสวิตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ มั่นใจได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะทำกับเราหรือไม่ทำกับเราก็ตามนะครับ ร้านเรายินดีให้คำแนะนำนะครับ จะได้มีความรู้ที่ถูกต้องในการเคลือบเซรามิกนะครับ จะได้มีความเข้าใจนะครับ ว่าการเคลือบเซรามิกที่ดีนะครับ ที่มีประโยชน์เนี่ยมันต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามมาได้เลยครับ หรือดูผลงานเราที่บน Facebook ก่อนก็ได้นะครับ จะได้มั่นใจว่าร้านเราทำงานเป็นแบบไหนนะครับ ครับคันที่2นะครับก็เป็น Mazda เหมือนกันนะครับเป็น Mazda3 นะครับคันนี้สีเทานะครับนี้ก็มีการขัดปรับสภาพผิวเต็มระบบเหมือนกันนะครับร้านเรามีขั้นตอนมาตรฐานชัดเจนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รถที่เงางามออกไปนะครับ แล้วก็มีการปกป้องได้จริงนะครับ ใช้น้ำยาที่มีแบรนด์มาตรฐานนะครับ ขอบคุณมากนะครับ